สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีซูซุบุรีรัมย์นะคะ ในเมืองค่ะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์ในเมืองค่ะ โชว์รูมและศูนย์บริการของพี่เปิ้ลหาง่ายค่ะ ตั้งอยู่บนถนนธานีทางไปบขสนะคะ ตรงข้ามกับร้านสเต็กลอนดอนค่ะ หาง่ายๆ หรือว่าถ้าหาไม่เจอนะคะ search ใน Google ได้เลยค่ะ อีซูซุบุรีรัมย์ในเมืองนะคะ แล้วก็มาตามแผนที่ Google Map ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เปิ้ลก็อยู่กับเจ้าตัว รถบรรทุก หก ล้อขนาดกลางนะคะ รุ่น NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะคะ เจ้าตัวคันนี้ค่ะ เขามีความยาวของตัวถังให้เลือก สอง ความยาวนะคะ ก็คือ ช่วงสั้นยาว สาม เมตรนะคะ ซึ่งช่วงสั้นน้ำหนักจดทะเบียนของเขาก็จะอยู่ที่ หกจุดห้า ตันนะคะ แล้วก็เจ้าตัว อีกตัวหนึ่งก็คือ ช่วงยาวนะคะ ช่วงยาวเขาก็จะยาวประมาณ สี่จุดสาม เมตรนะคะ ซึ่ง เอ่อ น้ำหนักจดทะเบียนของตัวช่วงยาวของเขาก็จะอยู่ประมาณที่ เจ็ดจุดสี่ ตัน ตอนนี้พี่เปิ้ลก็เดินมาจากด้านหลังนะคะ ไฟของเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นไฟแบบธรรมดา มาจากด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะจะเปิดหลังให้ดูเลยนะคะ ว่าภายในของตู้ตัวนี้มันเป็น แบบไหนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกน้ำแข็งนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลพามาดูภายในข้างในกันของรถบรรทุกน้ำแข็งคันนี้นะคะ ข้างในก็จะมีไฟให้สองดวงนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นพื้นลอนเนาะ เขาเรียกพื้นลอน พื้นที่ไม่เรียบ แผงข้างก็จะเป็นเลสเหมือนกัน เห็นไหมคะ เวลาที่น้ำแข็งละลาย น้ำมันก็จะไหลลงไป มันก็จะมีช่องมีรูสำหรับให้ระบายน้ำทิ้งลงไปนะคะ แผงข้างก็จะเป็นไม่ ไม่ได้เรียบอะเนาะ ส่วนใหญ่ตรงนี้วัสดุก็จะต้องใช้วัสดุที่มันทนต่อการเกิดสนิมนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนเจ้าตัวรถคันนี้ค่ะ ความสูงของตู้เขาก็จะสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนความยาวของเขาก็คือ สี่เมตรสามสิบ นะคะ พี่เปิ้ลเปิดไฟท้ายปิ๊บๆให้ให้ดูค่ะ ไฟท้ายของตัวนี้เป็นแบบธรรมดานะคะ ไฟท้ายไม่ได้เป็น แอล อี ดี เดี๋ยวพี่เปิ้ลพาไปดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็อย่างที่พี่เปิ้ลบอกแล้วค่ะ วัสดุส่วนใหญ่นะคะ ต้องป้องกันสนิม เพราะว่าเวลาลูกค้านำไปใช้งานแล้วต้อง กะ <laughs> ต้องไร้กังวลเรื่อง เรื่องสนิมเลยเนาะ เห็นไหมคะ วัสดุส่วนใหญ่เป็นสแตนเลส ทั้งหมดเลย แม้แต่ตัวแผงข้างด้านข้างด้านข้างกาดกันมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวพี่เปิ้ลพาไปดูนะคะ กาดกันมอเตอร์ไซค์ของคันนี้ก็ยังเป็นสแตนเลสเหมือนกัน เห็นไหมคะ เราจะหลีกเลี่ยงเหล็กนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นสนิม แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวพี่พี่เปิ้ลให้เห็นช่องรูช่องระบายน้ำ เดี๋ยวพี่เปิ้ลเอาพาไปดูว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยค่ะ มันจะมีสองฝั่งเอาไว้ปล่อยน้ำทิ้งเวลาที่น้ำแข็งมันละลายนะคะ ค่ะ เจ้าตัว NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าคันนี้ของพี่เปิ้ลนะคะ ไฟในส่วนของไฟของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เห็นไหมคะ แอล อี ดี ส่วนไฟที่เห็นเป็นตัว L อันนั้นอาจจะเป็นไฟหรี่ตัวนี้ค่ะ เขาจะว่าเขาจะเรียกเป็นไฟหรี่ ทั้งแม้แต่ไฟตัดหมอกก็ยังเป็น แอล อี ดี เลยนะคะ ในส่วนของเจ้าตัว NMR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าของพี่เปิ้ล เจ้าตัว สี่เมตรสามสิบ อะค่ะ พี่เปิ้ลก็จะมีเฟืองช้าและก็เฟืองเร็วให้เลือกนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของลูกค้า ถ้าตัวเฟืองช้า ก็จะเหมาะกับงานที่ต้องเน้นกำลังนะคะ เน้นการฉุดลากขึ้นทางชันอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนเจ้าตัวเฟืองเร็ว เร็วก็บอกว่าเร็วอยู่แล้วนะคะ สำหรับงานที่ต้องการความเร็ว ความประหยัดก็คือประหยัดเวลานะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าด้านกำไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว รถบรรทุกของพี่เปิ้ลนะคะ นอกจากจะต่อตัวถังแบบนี้แล้วเป็นรถน้ำแข็งเนาะ รถตู้ เราสามารถไปต่อเป็นดัมเป็นรถแท้งรถดูดซ่วมนะคะ กระบะบรรทุก รถเครน รถกระเช้าต่างๆ พี่เปิ้ลก็ให้คำปรึกษาด้านการต่อตัวถังทุกรูปแบบทุก ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะ อยากที่จะนำรถไปใช้งานแบบไหนประเภทไหนยังไงก็สามารถมาปรึกษาพี่เปิ้ลได้นะคะ ที่อีซูซุบุรีรัมย์ในเมืองนะคะ บนถนนธานีนะคะ ทางไปบสบขสนะคะ ก่อนจะไปในวันนี้ให้ดูด้านท้ายของตู้คันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม โอเค สำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ ขออนุญาตนะคะ แล้วพบพี่เปิ้ลในคลิปถัดไปนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ